สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม Paw Tales นะครับผมน่าจะใช่นะ อ่าเป็นเกมแนวอ่าอันนี้ก็จะเป็น auto จ๋าๆแหละนะครับผมทำ quest ไปเรื่อยๆนะ แนว อาร์ พี จี แบบ auto เป๊ะๆนะครับผม ไป อันดับแรกเลยก็คือทำการเลือก อาชีพกันก่อนนะจะมี Archer นะครับ ชายหญิง นะ
In my sight, no prey can escape.
แล้วก็เป็น Warrior นะครับผม สามารถ switch เปลี่ยน skill เปลี่ยนนั่นแหละ switch ได้
The mysteries of magic are truly captivating.
แล้วก็นักเวทนะ Flame กับ Frost Mage นะครับ อ่ะ โอเคก็เลือกตามอัธยาศัยนะครับผม ไม่มีปรับแต่งแรงนั้นนะ เปลี่ยนชื่อปุ๊บไปเลยนะครับตามนี้ นะฮะ นี่ฮะตัวเรา <laughs> นับเสื้อก็แจกมานะครับอ่ะดูด้านในกันดีกว่าครับผมแหม นี่ก็เหมือน ทั่วๆไปนะครับที่ หน้าจอมันจะรกๆเลอะๆนะครับผมเพราะมัน อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด รับของกันนิดนึง นะครับอ่านตัวเกมครับผมก็จะไปตาม quest แบบนี้เลย นะครับ นี่ฟาดเฟิร์ดมอนอะไรก็จะแบบอย่างนี้เลยระหว่าง auto อยู่เราก็สามารถเล่นได้เล่นเองได้ นะครับเดี๋ยวเล่นเองได้ ถ้าเราปล่อยปุ๊บก็ auto ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับตามนั้น นี่เออไงเป็นไงเรา ไงล่ะชึบชึบ หวดหวด อืมนะนี่นี่ นี่ไง หวด หวด นะฮะโอเคประมาณนี้ รอไปกับครึ่งหลอด <laughs> เนี่ยครับ ไปตาม quest quest ได้ทำอะไรก็ ทำไปตามนั้น นะครับไม่น่ายากอะไรมากมายเท่าไหร่ นะฮะนี่ โอ้ย ฟันมัน สู้ลุย นะฮะมาดิ หวด หวด ปั่นหน่อยนี่ อะไรวะ โอ้ย นะฮะฟาดมันฟาดมัน นี่ ประมาณนี้ นะฮะโอเคครับผมมาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะมีอะไรบ้างก็จะน่าคร่าวๆก็ ก็น่าจะเป็นพวกนี้อ่ะกิลก่อนเลยนะครับก็ ไม่ต้องอะไรมากครับ add เข้าไป นะนี่ นะ Open บลาบลาอะไรสักอย่าง นะครับแนวนี้ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงนะ สามารถคลิกเปลี่ยนได้ นะครับ นี่แบบนี้แล้วก็ สามารถอัปเกรดได้ด้วย นะนะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เปลี่ยน ability นะ แล้วก็อัพดาวนะ อัพดาวเนี่ย เรามีสามตัวพอดี อัพดาวใช่ไหม ใช่แหละ ออริงห้าดาวนะครับเป็นไง โอเค นะแล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นตัวละครเราก็จะมี stat บลาบลานะกระเป๋าเนาะ อาวุธก็สามารถ enchant ได้ตรงนี้ได้เลย นะครับแต่จริงๆมันจะก็ก็มันก็จะมีหน้า enchant ออกมานั่นแหละ นะครับเนี่ย enchant ไปเลยปุ๊บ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  นะเพิ่มความแรงเข้าไป นะอันนี้อะไรเนี่ย achievement นะไม่มีอะไรมากแล้วก็ นี่น่าจะเป็น costume costume นั่นแหละ costume ด้านหลัง อันอื่นยังไม่เปิด ปีกโคตรเท่ นะจ๊ะ อ่า skill นะครับ อัพได้เลยนะอันไหนอัพได้อัพไปเลย นะครับแล้วก็ เอามาใส่เอา นะครับเลือกใส่เอา นี่ auto ครับ auto แบบนี้ ง่ายนิดเดียว นะครับ แล้วก็อันนี้อันล่างคืออะไรวะชึบ ตัดขี่นะ แม่ นะแล้วก็อันนี้อ่านใน costume แน่นอน นะครับผมเพียบ นะครับเพียบเลยก็ลองมาเลือกเลือกกันดูแล้วกันเนาะ นะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยอันนี้จะเป็นอ่ะหน้าตีบวกเมื่อกี้แหละนะครับมันเข้ามาได้หมด นะครับมี อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับอัพดาว นะ ใส่โซ่นะครับ ยังไม่มีหิน อะไรสักอย่าง นะครับ ซื้อได้ไหม Quick Build ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้ อ่ะเป็นกาชาแน่ๆเลยใช่ไหมมีคูณส่งคูณสิบเนี่ยเปิดดีครับ มา ช่วย น่าจะเป็นพวกของอะไรไม่น่าจะเป็นพวกอะไรมากสัตว์หรือว่าอ๋อสัตว์เลี้ยงเออใช่ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ช่วยหุ้ยสิบห้าดาวเลยเหรอวะ เอส เอส อาร์ นี่ว่าโธ่ โอเคเลยนะเนี่ย นะครับแล้วก็อันนี้ summon อะไรกันเนี่ย ไม่มีเพชรแล้ว ตามนั้น นะได้สัตว์ห้าดาวมาก็ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนที่จะไอ้หนู นี่ นี่ไงน้อง mermaid นะครับไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน นะฮะโอเค ก็ คร่าวๆนะด้านนี้อันนี้จะเป็นพวกโปรไฟล์เราเนาะ นะครับและด้านบนนี่เป็นพวกกิจกรรมต่างๆแหละนะครับผมเนี่ย ซื้อของนู่นนั่นนี่เนี่ย กดรับของอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เยอะแยะมากมายนะไปลองไปลองกันดูแล้วกันผม พูดตรงว่าขี้เกียจ ขี้เกียจกดให้ดูนะอันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เหมือนมังกรอะไรสักอย่างเนี่ยดักดังดังดังดากูลอะไรสักอย่างเนี่ย อ่านี่เป็น challenge ครับเข้าไปลุยซะหน่อย challenge อะไรไม่รู้ครับผมสวัสดีครับ นะมาดี มาดีจ้านี่ปั่นเขาให้ เฮ้ยมีเวลาหนึ่งนาทีนะครับผมอื้อหือสับทีคว่ำ เรียบร้อยครับผมออกดีกว่า นะครับประมาณนี้ก็เข้ามาหาทรัพยากร เราว่าเฮ้ยไปไหนเนี่ย ยังไม่ได้ให้ไปไหนเลย ใจเย็นเพื่อนแหม นะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเออนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับเกมแนวๆนี้ นะครับแล้วก็ อ่านี่สามารถคลิก map ได้นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งของมันเองเพื่อไปแบบอนาคตไปฟาร์มอะไรเงี้ย นะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ เนาะ อ่ะ ลืม setting เลย นี่ กราฟิกก็ประมาณนี้ นะจ๊ะ โอเค อ่ะ ไปละ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผม ใครชอบแนวนี้จัดไปครับผม